สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 17 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากแม่วันริมโขงนะคะ พี่น้องคะหลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของแม่วันริมโขงเข้ามาบนล่าง95แล้วก็43ตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเข้ามา บนล่างเนี่ยแบบเนี้ยติดกัน2งวดแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เข้ามาบางเทื่อกับบนบางเทื่อกับล่าง แต่ว่าเขาติดต่อกันกับมาหลายงวดที่เขาสองตัวบนล่างเนี่ย ติดกันกับ2งวดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขต่องวดจากแม่วันริมโขงนะคะ พร้อมกันกับตัววงกลมให้นะคะ พี่น้องคะแต่ว่าก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะ เอาบัดนี้เฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขต่องวดนะคะ จากแม่วันริมโขงในคลิปนี้พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะแม่วันคะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วันเป็นยังไงออกจากโรงพยาบาลไปค่ะแม่วันคะ ไม่
เออออกมาว่านนี่มาอยู่บ้านลูกสาวยังบ่ได้กลับบ้าน
โอ้ค่ะ
เออ
เป็นยังไงแน่ล่ะเจ็บบ่ล่ะ
มาอยู่ มันก็เจ็บอยู่ <laughs> เจ็บก็ต้องทนแหละ
อืมเขาเจ้าตัด เขาเจ้าตัดออกหมดเลยเหรอคะแม่วัน
เออตอนออกเก้าโตเฮ้ยเนาะ
ปาดนิ้วนั่นน่ะ
เออที่แรกนั่นไปอุลตราซาวด์ว่าโตเดียวบัดไปเอาออกมาแล้วเก้าโตเฮานี่ก้อยนี่ก้อย
อืมปาดที่โถ โอ้ก็ใหญ่อยู่เดะล่ะเนาะ
นี่แข็งว่า ใหญ่แหล้วแข็งว่าแม่นบักขี้หิน
อืมค่ะ
ขี้หินเหี้ยนี่แหละดำปึดเลยแหละ
ค่ะ
จั่งว่าอัน เอาออกก็ดีคือกันแต่ว่าบัดนี้โอ้มันหลายอีหลีนี่ฉันดอก
โอ้ตั้งเก้าอันเนาะ
เก้าอัน
จ้า
จั่งว่า
อืม ค่ะ
แม่ก็อยู่บ้านสาวอยู่ก็แต่งขันนำอัน พระอันนั้นเฮานั่นแหละพระชินราชเฮานั่นแหละ
ค่ะ
เชิญองค์ปู่เพิ่นมาแหละ
ค่ะ
มาฝันว่าปู่น่ะมา
จ้า
เพิ่นน่ะว่า เอาให้ ทั้งบนทั้งล่างก็ยังเอาสามตัวบ่ได้อยู่เนาะเพิ่นว่า
อืม
เอาลูกเจ็บปวดนี่แหละลูกก็เลยบ่ได้เบิ่งคักบ่ได้นั่งเบิ่งคักก็เลยว่า
ค่ะ
อันเอาส่ำนี้ก็เอาละเพิ่นว่าเดี๋ยวเอาใหม่เพิ่นว่า
ค่ะ
นี่เพิ่นเลย หายกันกับยาว่ายาก็มานำเพิ่นเพิ่นละหายยาว่า มาโกหกเขาทำไมหั่นน่ะให้
อืม
ยาละว่าไม่ได้โกหกมันก็ออกลาวนั่นยาเพิ่นก็เลยว่านะ
ค่ะ
หมู15หัวมันไปออกลาวนั่นแหละเพิ่นว่าจังซี่นะ
ค่ะ
บอกออกลาวเขาขอไทยไปให้ลาวเขาทำไมเพิ่นว่าซี่แล้วเพิ่นก็เว้ากับยาจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ยาก็เป็นนางนี้ อย่างนี้เหมือนเพิ่นว่า ไม่ต้องให้นะงวดนี้นะเพิ่นก็ได้บอกย่าว่าบ่ให้ย่าเอาให้นะ
จ้า
มันสิ เปรียบเทียบคือว่ามันสิเขวมันสิลายจังซี่นะคือเปรียบเทียบคือเอา
ค่ะ
เพิ่นว่าปู่จะให้คนเดียวเพิ่นว่า
ค่ะ
ย่าเราก็อย่างนี้ว่าซั่นในฝันน่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เพิ่นว่าอันเขียนเป็นโตให้แน่ปู่เอ้ยก็เลยว่าจังซี่แหละ เพิ่นให้เป็นตัวนะสิเพิ่นว่าเพิ่นก็พาแม่ไปเรือนลุง
ค่ะ
ลุงเลาหลายปีแล้วแหละ ตายหลายปีอายุเราก็สิ80-90พู้นล่ะ
ค่ะ
ไปฮอดโลดเขาได้เฮ็ดงานศพอยู่เขาลฆ่าควายเต็มเรือนเราอยู่ ชั้นเทิงพู้นใดบ่ได้เอาไว้ในหลุมในเนื้อน่ะ
ค่ะ
ควาย3ตัว4ตัวขาดก็เต็มแก่อยู่ในเรือนเรานะ แม่ก็เลยไปเก็บถุงเก็บใส่ถุง เก็บมาซุเอ้ยอย่าสิเฮ็ดเบิดเดะมันสิเหลือ บ่ว่าเหลือดอกคนมันหลายอยู่ว่าซั่นนะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าเก็บไว้ซะก่อนมันสิเหลือมันสิบูดเอาไว้ครึ่งหนึ่งเฮ็ดครึ่งหนึ่งแม่ก็เลยบอกเขา เขาบอกว่ายายไว้นี่แหละไผอยากก็กินเขาบอกว่า
ค่ะ
เฮ็ดใส่ถุงมา3ถุงก็จักกูสิเอามาไว้แต่อันนี้สู้เฮ็ดโลดอันน่ะ อันนี้นั่นกูสิเอามาไว้กินก็เลยว่าแม่ก็เลยเอาใส่ถุงมา3ถุงน่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมาน่ะตั้งเลขควายนี่เพิ่นให้เลขควายนี่
จ้า
เลขควาย เอา3ตัวก่อนเนาะ
จ้า
แม่ตั้งเพราะว่าปู่เพิ่นสิบ่ให้ย่าบอกนะงวดนี้นะ
จ้า
เอา109
109ค่ะ
509
509ค่ะ
บัดนี้349
349ค่ะ
589
589ค่ะ
เออ3ตัวนะเอาสำนั้นแหละ อันนี้ก็09 49 89เลข2ตัว
094989ค่ะ
เออ เอามีเท่านั้นแหละ
จ้า
บ่ต้องเอาหลายปู่ว่าเอาเท่านี้เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ให้ง่ายอยู่งวดนี้เพิ่นบ่ให้หลายสัตว์เนาะ
ค่ะ
เอาคูณบนล่างโลด
ค่ะ
มันก็บ่อันนี้แต่ว่าของยามันบ่เข้า70เพิ่นก็ เอาอยู่ในอันนั้นเพิ่นอยู่ในเก่าหาเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ
ในคลิปเฮาลงคลิปแรกกับคลิปสองน่ะเนาะ
แม่นค่ะ
เขาทั้งบนทั้งล่างของเพิ่น เพิ่นแหละแม่หันแม่เฮียนเพิ่นแหละแม่จังสิเฮ็ดให้เพิ่น
ค่ะ
เอาส่ำนี้แหละเบิ่งแล้วรวยมีส่ำนี้แหละ
จ้ะเอาได้ค่ะแม่วันได้ค่ะแม่วันขอบคุณหลาย
จ้ะ แต่แม่นี่ซื้อเท่าๆกันน่ะแต่ว่าเว้าถึง แม่มัก09แล้วควายตายเนาะ
ๆอ๋อค่ะ
เขาป่าควายมัก 09
แม่วันมัก 09เนาะ ค่ะ
เน้น09กับ49เด้อ
จ้าได้ค่ะ
เออ89แม่ยังบ่เน้นปานใดเน้น49กับ09
ค่ะค่ะแม่วันได้ค่ะ
จ้าจ้า
จ้ะโอ้ยเศร้าเร็วๆนะคะแม่วันขอบคุณแม่วันค่ะ
จ้าคือสิเศร้าไว้อยู่ดอก
จ้า จ้าจ้าแม่วันเอาหนูรบกวนส่ำนี้นะคะแม่วันค่ะ
จ้า
จ้าจ้าแม่วันขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะโชคดีค่ะ
จ้าจ้า จ้า
ค่ะ
จ้า
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงนะคะมื้อนี้นะคะได้เลข มานะคะเป็นเลขน้ำสัตว์น้ำควายด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาตัวเลขค่ะมี109 509 349 589 09 49แล้วก็89นะคะพี่น้องคะแม่วันเรามักส่วนตัว09กับ49ด้วยพี่น้องเริ่มมัก09กับ49นะคะพี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ